กลิ่นสตรอเบอรี่มันกลิ่นหอมมากครับ
อ่านี่
เหมือนเบียร์มาก
วาย
ชิมแค่นี้
ทำไมไม่อร่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้
วันนี้ผมจะมา review นี่ครับ
review ตึงตึง เอ
นี่ครับ
จูปาจุ๊บอ่า
ใช่ครับ
น้ำ
มีอยู่
เดี๋ยวเรามา
จูปาจุ๊บ
สามรสเลยครับ
กินกันเลย
มีอยู่ด้วยกันสามรส
มี รสองุ่นครับของที่อโปถืออยู่
อ่าฮะ
แล้วก็รสสตรอเบอรี่แล้วก็รสส้มครับ
อ่าฮะ
อ่า ผมดูช่องหนึ่งมาครับ เขากินน้ำชุบกระชุบอะครับ
น้ำชุบกระชู
แม่ก็เลยมาซื้อมาให้อะครับ
อ่า
ใช่ครับ แล้วมันน่ากินมากใช่
ซื้อ มันน่ารักแล้วก็น่ากินมากๆเลยคือเมื่อวานแม่ไปเจอมาเนี่ยอโปทนไม่ไหวงั้นเดี๋ยวยังไงดีพี่ไอ
ใช่ครับ กินกันเลย
ยศองุ่น
เดี๋ยวมาดู
ไปกันเลย ไปชิมกันเลย
จูปาจุ๊บ เออโอเค
ยศ
นี่ครับกระป๋องแรกรส
นี่
อ่ะ
องุ่
องุ
นครั่บ
นนี่ไอ้เงินไอ้
เปิดกัน
อะไร
เงิน
เลย
อู้ รสองุ่นอ่า
เทเลย แก้วนี้นะครับ
เทให้เราด้วยเทให้เราด้วย
ครับ อู้น้ำสีม่วงอ่าเทให้ปอด้วยเทให้ปอด้วยพอแล้วพอแล้วพอแล้วอู้น่ากินมากๆอุ้ย
นี่ เป็น อ่ะโป กินนะครับ
เราเท่าเหมือนพี่ไอนะ
อืม
โอเค
โอเคอ่ะ
สีม่วงน่ากินครับ
อดทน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 หอมด้วยอือหือกลิ่นองุ่นลอยมาถึงนี่ต่อไปเป็นรสจูปาจุ๊บสตรอเบอรี่ อืม
อุ้ย
อุ้ย
อันนี้สีมัน
เป็นไงสีเป็นอะไร
แชมพู
อุ้ยเหมือนแบบชมพูโยเก
มันสตรอเบอิ
ร์ต
เอ้ยเอาแล้ว
รี่
อ่ะอ่ะอ่ะ
มันเหมือน มัน
แค่นี้ครับ
ไม่มันเหมือนมันเหมือนอันนั้นนะมันเหมือนน้ำมะพร้าว
สีขาวๆใช่ไหม
ใช่
อืมเอาละ
น่ากินมากเลยครับ
เอาละต่อไป
เยอะส้ม
รสส้ม
อุ้ยนี่ดูซ่ามากครับ
ยังไงเป็นยังไง
ถึงของอาโปะ
มันคือเป๊ปเอ้ยมันไม่ใช่ครับอันนี้มันไม่ใช่น้ำธรรมดานะครับมันคือน้ำอัดลมครับ
อื ม น้ำรสส้ม
ใช่น้ำจุกกระ แถมใส่จุกกระจุบไปด้วยครับ
อัด เขาเขาเขียนว่าอัดก๊าซใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือจริงๆก็คือน้ำอัดลมนั่นแหละ
อ่ะอาโป ตอนนี้เราก็เทครบสามรสแล้ว
เย่เย่เย่เย
เป็นร่สองุ่น
พี่ยัง
รสสตรอเบอรี่ รสองุ่นรสสตรอเบอรี่ครับและก็รสส้ม
เย่เอาเดี๋ยวมาชิมกัน
พี่ ยังยังดมยศนี่กัน
อ่ะ
อืมหอมมันกินมัน
ทำไมอ่ะ กิน องุ่นไหม
องุ่นครับ
อ่ะชิมเลย
มันก็ องุ่นเลย
อ่ะเชิญ
ชิมยศนี้
เชิญเลยค่ะ อืม
ชิมแค่นี้
ทำไมไม่อร่อย
อร่อยครับ
เป็นยังไง
มันก็องุ่นธรรมดานี่แหละครับ แต่เหมือนกับเป็นเอามาทำเป็นน้ำอัดลมมันรู้สึกซ่า
ยัง ยัง
ซ่า
ขึ้น
ยัง
ขึ้น
นะครับ
ดมกลิ่นนี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวใจเย็นนะโปขอถามรสองุ่นก่อนองุ่นรสชาติเป็นยังไงอะโป
เอ
หอมอร่อยไหม
อซ่าครับ
ซ่ามากซ่ามากเลยเหรอพี่ไอซ่ามากไหม
ก็ไม่ได้มากนะครับ
เฮ้ยซ่าเหรอ ใช่คนละซ่า
<laughs> ไม่ใช่ ครับ
ยังยังยังดมกลิ่นนี้น่าอร่อยกลิ่นเนี้ย
อืมกลิ่นสตรอเบอรี่มันกลิ่นหอมมากครับ
อ่าอันนี้เอาเลยลูกลองชิมเป็นสตรอเบอรี่
เฮ้ยลองชิมเลยครับ
and creamy ใส่ครีมลงด้วยดูหน้าโป
ซ่านิดหน่อยครับ
แล้วรสชาติเป็นไงมันไม่มีอะไรให้เคี้ยวไหม เดี๋ยว
มัน มันคล้ายๆรสชาติแบบโยเกิร์ตที่เอาไปทำน้ำอัดลมอะครับ
อ๋อเป็นโยเกิร์ตอัดแก๊สเอาเอาโปเป็นรสส้มแล้ว
ยังดมรสส้ม
เป็นโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ครับ
อ่ะลองดมรสส้มหน่อยน้องดูแลดีนะ
อืมกลิ่นส้มครับ
กลิ่นส้มหอมเอาเลย
อืม
หืมเป็นไง
เหมือนเบียร์มาก
วาย สีมันเหมือนอย่างเดียวลูกอร่อยเหรอ
อร่อยครับมันซ่า
อ่ะไอคิดว่ารสชาติไหนอร่อยที่สุด
อันนี้
อ่ะโปชอบองุ่นพี่ไอ
ขอชิมใหม่อีกรอบนะครับ
ขอชิมลืมลืมลืมรสชาติอืมอืม
รสนี้ครับ
องุ่นใช่ไหม
ใช่ครับ
อโปล่ะอโปอโปรสอะไรอร่อยที่สุด
นี่
ไหนล่ะ
องุ่นน่ะ
อ๋อรสองุ่นน่ะโอเคก็ทุกคนก็ลงความเห็นว่าชอบรสองุ่น
ใช่ครับองุ่นอร่อยมากๆเลยครับ
กัน อร่อยมากๆ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง
ติดตามจัง
อัยย์อาโปสตอรี่
ใจ กดใจ
กดอย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งติ๊งติ๊งสวัสดีครับ
กดกระดิ่งติ้งติ้งสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายวุยวุย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย